คลิปนี้นะครับผมมาเบิ่งสาวหมวยนะครับผม หลังจากที่ปาผัวแล้วกลับมาอยู่บ้านกับแม่ละมื้อนี้ โอ้ ได้มาไร่เจ้าของแล้วครับผม ได้มาไฮ่นามานา ไฮ่เทิงภูแล้วครับผม มาลาวปลูกบักตวนไว้พุ้นเด้ เบิ่งบักตวนลาวพุ้น โอ้ย บาดนี้ ขอว่ามันส่ำเจ้าของเอาเลยนะ บักตวนนะ ป๊าดที่ตัว เอา มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเมนูบักตวนนะพี่น้อง เอา ได้บักตวนมานะครับผม แล้วก็เอามาทำการนั่นขูดนะครับผม ขูดเปลือกมันออกนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมังสวิรัติพุ้นเด้ แต่สิมังสวิรัติรุ่นใดแล้วเบิ่งพุ้นนะ ป๊าดที่โต บักตวนนะครับผม นึ่งใส่ไก่ก็ได้นะครับผม ว่าแม่นนึ่งใส่ไก่ ต้มใส่ไก่นะครับผม เอา เราก็นำมาปาดนะครับผม ให้มันเป็นเมืองบางนะครับ เฮ็ดแทนเกี๊ยวเด้พี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดแทนเกี๊ยวได้ เอาปาดเป็นเมืองบาง โอ้ ฝีมือระดับการทำอาหารนี่สุดยอดอีหลีนะครับผม สำหรับสาวหมวยนะครับผม เอา บาดที่นี่เราก็สิมาปาดเฮ็ดเป็น อันนี้เฮ็ดเป็นหม้อกระทะบ่นี่ เฮ็ดเป็นหม้อต้มบ่นี่ แล้วก็สิมาหั่นนะครับผม ผสมกับเครื่องเทศเครื่องปรุงนะครับ ตีใส่ไข่นะครับผม เอา บาดที่นี่ก็เอาแป้งลงไปนะครับ นี่ อันนี้สิเฮ็ดเป็นอีหยังน้อ บาดนี้เนาะ เมนูนี้เนาะ เอา ซุปแป้งทอดก็มีพี่น้อง เอาต้นชุบแป้งทอดนะครับผม ทอดลงไปนะครับผม ทอดลงไปในกระทะเดือดๆนะครับผม ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว น้ำมันเรียบร้อยแล้ว ทอดกรอบนะครับผม บักตวนนะครับผม บักตวนชุบแป้งทอดพี่น้อง เอา อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็เอามานึ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม ว่าทีนี้เราก็มาเตรียมไก่ของเรานะครับผม บาดนี้ก็สิต้มไก่ใส่บักตวนพุ้นเด้อบาดนี้ ใส่บักตวนอีหลีพี่น้อง บักตวนค้างไปในหม้อเลยนะครับผม อ้าว แล้วก็เอาไก่ลงไปนะครับ ใส่น้ำซุปลงไป ใส่บักทันแห้งลงไปนะครับผม บาดนี้เราก็จะมาหั่นเนื้อหมูนะครับผม บาดนี้เอาฟักให้มันละเอียดนะพี่น้อง เอาเป็นหมูบดนะครับผม บ่ได้หมูบดนะ หมูฟักจะฮีดนี่ละ บาดที่นี่ก็ใส่เครื่องเทศลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ เราก็จะมาทำเกี๊ยวนะครับผม เกี๊ยวบักตวนก็มีพี่น้อง บาดนี้เอาเฮ็ดแทนแป้งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เกี๊ยวบักตวนนะครับผม โอ้ แน่นอนอีหลี แล้วก็เอามานึ่งนะครับผม เอามานึ่ง ก็บ่แม่นเอามานึ่ง เอามาต้มนะครับผม เอามาต้มทำแทนเกี๊ยวนะครับผม เอาเป็นน้ำซุปลงไปเด้อพี่น้อง โอ้ย บาดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม หน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมาให้แม่เพิ่นกินนะ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่มีแข้วนะครับผม ก็จะกินของอ่อนๆ ของนุ่มๆนะครับผม โอ้ย ละลายในปากนะครับผม ว่าที่นี่เราก็สิมาผัด อันนี้เป็นผัดอีหยังเนาะ บัดนี้เนาะ ผัดผักบุ้งบ่ ผักบุ้ง เอามาลวกนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศบักพริกลงไปนะครับ กระเทียมลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป กะเทน้ำมันลงไปจักหน่อย ซอสโซยุหยอดจักหน่อยนะครับผม บาดที่นี้เอามาเฮ็ด เอานี่เอามาผัดพี่น้อง เอาบักตวนมาผัดนะครับผม โอ้ ฝีมือการทำอาหารนี่บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ หลังจากที่เลิกกับผัวมาแล้วนี่ โอ้ เฮ็ดได้ทุกอย่าง เสน่ห์ปลายจังหวะนะครับผม เอา บัดที่นี้ก็สิเป็น อันนี้ก็สิเป็นอีหยังเนาะ บัดนี้เนาะ อันนี้มันนึ่งใส่หมูติเนาะ เอาราดน้ำจิ้มลงไป ราดน้ำซอสลงไปนะครับผม นี่นะครับผม เมนูวันนี้นะครับผม เกี่ยวกับบักตวนล้วนๆนะพี่น้องเด้อ บักตวนกับบักตวนอยู่ไร่นะครับ บ่ขายนะครับผม เอาไว้แต่เฮ็ดกินนะครับผม อยู่กับแม่มีความสุขสบายนะครับผม